ประมาณนั้นเลย
ไรครึ่งครึ่งเนาะหวังว่าเนี่ยสิ่งสิ่งนี้ผมว่ามั่นใจว่าใครที่ทำอาชีพพ่อค้าแม่ค้า
อือหือ
น่าจะไม่แตกต่างจากสิ่งที่ผมผ่านมาสักเท่าไหร่
ค่ะถามนิดนึงค่ะพอเราอยู่ณจุดที่ทำประกันเราแบบเป็นแบบก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งเนาะแต่ถึงจุดหนึ่งของชีวิตที่เราตกลงมาค่ะต้องมานั่งขายขายโดนัทอ่ะที่ตลาดนัดเนี่ยตอนนั้นคิดอะไร
ใช่ครับ ครับ อืม ครับ อ่า
คิดยังไงคะ
ณณวันนั้นน่ะตอนนั้นผมจับสินค้าตัวหนึ่งเป็นสินค้าสบู่เนาะและคิดว่าน่าจะเอาไปทำการตลาดฝั่งพม่าได้
อ๋อ ค่ะ
เพราะถ้ามันเอาไปฝั่งพม่าได้เนี่ยเอากำไรสิบบาทยี่สิบบาทหรือห้าบาทเนี่ยไปคูณจำนวน
อ๋อถ้าขายได้เยอะค่ะ
ร้อยชิ้นพันชิ้นหมื่นชิ้นถ้าเราขายได้เราก็อาจจะมีโอกาสสำเร็จและร่ำรวยได้แต่พอเราได้ทำจริงๆแล้วเนื้องานมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับแต่สุดท้ายสุดเราสู้กับมันอยู่ประมาณเจ็ดเดือน
อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ไหวแล้วครับ ลูกสองคนไม่เคยได้ส่งค่านมให้ลูกเลยไม่มีเงินส่งไปที่บ้านเลย
อืม
แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่ารถยนต์ที่มีอยู่คันหนึ่งก็จะถูกยึดด้วยติดค่างวดอยู่สี่งวด
อืม ค่ะ
จนเขาโทรมาตาม
ค่ะ
คอนโดนี่ผ่อนงวดสลับงวดนะครับจนนั่นแหละจนแฟนถามว่า เฮ้ยเราจะไปต่ออย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
กลับไปทำอะไรบางอย่างดีกว่าซึ่งตัวตัวผมเองเนี่ยผมไม่ชอบทำงานประจำ
อือฮึ
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยผมจะไปขายอะไรดีบ้านหรือรถดี
อ๋อคือมีสองช้อยให้ตัวเองเลยไม่บ้านก็รถแหละใช่ไหมคะ
ใช่คือ ใช่ถ้าจะให้วิ่งไปทำงานโรงงานนะไม่เอา
ค่ะ
เราเป็นคนที่ไม่ใช่งานโรงงานไม่ดีนะครับมันอาจจะดีแต่มันอาจจะไม่เหมาะกับเรา
ค่ะ
เพราะเราเคยทำแล้วครั้งหนึ่งตอนอายุมันสิบเก้าอันนี้ไม่ได้อันนี้ย้อนเล่าย้อนกลับมานิดนึง
อืม ค่ะ
ตอนอายุสิบเก้าปีนะครับก็เรียนอยู่ปวสที่เทคโนตากเสร็จแล้วไม่มีเงินใช่ไหมครับก็เลยมาทำงานโรงงานอยู่หนึ่งปีเข้าทั้งหมดประมาณสิบสามโรง
ค่ะ โอ้
บางโรงเข้าเจ็ดวันบางโรงเข้าสามวัน บางวันเข้าครึ่งวันบางโรงงานนะเข้าครึ่งวันออกเลย
ค่ะ
คือมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็เลยเอ้ยไม่เอาละอาชีพนี้คงไม่เหมาะกับเราไม่ใช่เราใช่นั่นแหละก็เลยครับ
ค่ะไม่ใช่เราอ่า แล้วเลือกบ้านกับรถแล้วเลือกอะไรคะ
เลือกรถครับ
เลือกรถก่อน
เหตุผลที่เลือกรถตอนนั้นเพราะว่าคิดว่าบ้านมันน่าจะขายยากเพราะบ้านเป็นสินค้าชิ้นใหญ่แล้วราคามันแพง
อืม ค่ะ
เราก็เลยไปทำไปขายรถก่อนแต่ถามว่าความรู้สองเรื่องอาชีพนี้ไม่มีในหัวเลย
ค่ะ อ๋อมันเริ่มใหม่ทุกอย่างเลย
ใช่ครับ เริ่มใหม่ทุกอย่าง
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็พอได้มาขายรถนี่แหละมันคือจุดเปลี่ยนชีวิต
ค่ะ
จุดเปลี่ยนภายในระยะเวลา ยี่สิบวัน
โอ้เป็นไงคะ
ยี่สิบวัน
ยอดขาย
ยอดขายไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่
ค่ะ
ต้องบอกว่าอาชีพขายรถนะครับทุกคนใครเป็นเซลล์ขายรถนะขายรถมันจะมีรถเก่าด้วยใช่ไหมรถเก่าทำกำไรได้ดีมากนะ
มือสองใช่ไหมคะ
ทุกคนที่ฟังอยู่ในรู้ในคลิปนี้ว่ารถเก่ากำไรดีมากกว่ารถใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าได้รถเก่าสองคัน
ค่ะ
นะรถเก่าสองคันแล้วก็รถใหม่รู้สึกเป็น มิว เอ็กซ์ หนึ่งคันและกระบะอีกสองคัน
อันนี้หนึ่งเดือน
อ่าสิบห้าวันแต่ว่ายอดยอดเรามาแล้วแต่เงินเรายังไม่เข้านะครับก็ต้องบอกว่าสาม
สิบห้าวันเลย ค่ะ
สาม สี่ยอดเนี้ยได้อยู่ประมาณ ห้าหมื่น
โหอันนี้แค่ระยะเวลาสิบห้าวันที่เราเริ่มต้น
ใช่ ใช่จากวันแรกที่เข้าไป อีซู เนี่ยต้องบอกว่า วันแรกที่เขาไปนะเหลือตังค์อยู่ สองพัน กับยาสีฟันอยู่กล่องนึงเอ้ยลืมเล่ายาสีฟัน
อืม ค่ะ <laughs> โอเค
ได้ขายยาสีฟันออนไลน์ด้วย
ขายทุกอย่างจริง
ใช่ขายยาสีฟันออนไลน์นะครับก็นั่นแหละก็ได้เอายาสีฟันกล่องนึงนะไปขายให้แม่บ้านไปขายให้เซลล์เรามีตังค์อยู่ประมาณ
ๆอืม
สองพัน เมียก็ตกงาน
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ไปขายรถนั่นแหละจุดที่เดือนแรกเลยมีตังค์แค่ สองพัน แล้วก็ขายยาสีฟันกินไปพอจบสิ้นเดือนก็เลยได้เงินรถมาครับ
ตอนที่ขายรถอะค่ะ
ครับ
คิดว่าแบบความสำเร็จที่สูงสุดที่ที่ที่เราตั้งเป้าไว้
อ่าฮะ
แค่ตรงไหนอ่ะตรงไหน
ต้องบอกว่าต้องบอกว่านะวันนั้นที่ขายรถเนี่ย
ค่ะ
เราเคยขายประกันใช่ไหมแล้วชีวิตเราแบบไฮแบบเนี้ย
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพอวันนี้เราทำอาชีพอื่นแล้วมัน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 ได้มันได้มันได้เงินน้อยกว่า
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าขายรถเนี่ย ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เริ่มต้นได้ดีมากแล้วเพราะการที่ทำงานแค่ประมาณไม่ถึงยี่สิบวันแล้วสามารถหาเงินได้
ค่ะ
ห้าหมื่น เนี่ยสำหรับคนทำงานทั่วไปนี่มันยากมาก
อืม ใช่ค่ะใช่ยากมาก
ถูกต้องไหม ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละอาชีพนี่แหละที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา
ค่ะ
ตอนนั้นนะครับก็ลุยเลยทำงานหนักเต็มที่ จ้ะ
ขายรถมานานแค่ไหนคะ
ต้องเล่าเดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟังนิดนึง
อ่าค่ะ
เดือนแรกที่ขายได้ใช่ไหมก็ได้ได้รถใหม่ทั้งหมดสามคันนะรถเก่าด้วยนะทุกคนเนาะแล้วหลังจากนั้นต้องบอกว่าผมน่าจะเป็นเซลล์
อืม
คนเดียวที่มาตั้งแต่เดือนแรกและขายได้จนวันที่ผมออกแล้วกัน
โอ้
ครับแต่ที่มันพีคสุดๆเลยทุกคน เดือนสุดท้ายก่อนที่ผมจะออกเนี่ยผมขายรถได้ทั้งหมดสามสิบสามคัน
ภายในหนึ่งเดือน
จองยี่สิบห้าคัน
อือหือ
ใช่แต่
อันนี้คือหนึ่งเดือนนะคะ
ใช่ครับเดือนสุดท้ายนะปีเดือนสุดท้ายก่อนที่จะออกนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือสามคันสี่คันห้าคันเจ็ดคันสิบคันสิบสามคันสิบห้าคันเนี่ยมันได้มาตลอดทางแต่พีคๆคือเดือนสุดท้ายแล้วสามารถทำเงินจากการขายรถเดือนเดียวเนี่ยประมาณครึ่งล้านกระซิบนิดนึง
อ๋อ ค่ะ
ทำได้
จะบอกว่าไม่ธรรมดานะสังเกตว่าพี่โฟกัสเนี่ยตั้งแต่ขายประกันแล้วนะคะก็เป็นแบบว่า
ทำได้ ครับ ครับ
of the year เลยสามปีซ้อน
ครับ ครับ
จนมาขายรถ
ครับ
มาขายรถก็แบบว่าเป็น top sales เลยก็ว่าได้
ก็เราทำงานปีเดียวเนาะ
ค่ะ
เราได้ไปต่างประเทศกับบริษัทเลยหลายๆคนทำงานสามปีห้าปีสิบปีเพิ่งจะได้ไปแล้วปีเดียวได้ไปเลย
โอ้โหสุดยอดนะคะคือประสบการณ์ในเรื่องของการขายเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ครับ ต้องบอกว่ามันเกิดจากทักษะที่เดินขายของนะ
ต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะ
<laughs> มันต่อยอดมาแล้วขายประกันด้วยนะครับประมาณนั้น